สวัสดีค่ะ นะคะ ไม่ได้พบกันมานานนะคะ กับดิฉันนะคะกะละมังนะคะพัชรศรีเบญจมังนะคะ วันนี้นะคะก็ดิฉันก็จะพาลงมาสำรวจนะคะ ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในกับกองกิจการนิสิตของเรานะคะ วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีที่ 24 พฤศจิกายนนะคะ เวลาตรงนี้ก็ประมาณบ่าย 2 โมงนะคะ 14 นาฬิกาเช่นเดิมนะคะ สภาพที่ทุกๆท่านเห็นในตอนนี้นะคะ จะค่อนข้างเต็มไปด้วยคราบสกปรกแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอะสภาพต้นไม้ที่เป็นแบบว่าเฉาตายนะคะ แห้งนะคะ เนื่องจากที่ว่าเจ้าต้นไม้เหล่านี้เนี่ยได้จมอยู่ใต้น้ำมาเป็นเวลา 25 วันแล้วนะคะ ที่น้องน้ำนะคะ หรือว่าพี่สายชนนะคะ พี่สายชนได้มายึดพื้นที่ของเราเนี่ยนะคะ ตอนนี้ก็ที่เราอยู่กันข้างบนกองกิจการนิสิตนะคะ ก็อยู่กันด้วยความ จะลำบากไหมก็ลำบากนิดนึง แล้วก็ปนกับความสบายขึ้นนิดนึงที่ว่าเราโล่งอกที่ว่า น้ำเนี่ยไม่ได้เพิ่มระดับสูงขึ้นไปกว่าเดิมแล้วนะคะ แล้วก็ค่อยๆลดระดับลงเรื่อยๆเลยนะคะ แต่สิ่งที่มาเป็นปัญหากับเราในตอนนี้ก็คือเจ้าพวก คราบตะไคร่นะคะที่พื้นแล้วก็ น้ำที่เปลี่ยนสีไปอย่างมากเลยนะคะ ถ้าท่านผู้ชมที่ติดตามเรามาตั้งแต่วันที่ 31 ที่คุณถาปนังนะคะ ได้เก็บภาพของเราไว้เนี่ยบริเวณหน้ากองกิจการนิสิตเนี่ยจะเต็มไปด้วยความเขียวชอุ่มชุ่มชื้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสนามหญ้า ต้นชาดัดของเรานะคะ หรือว่าต้นไม้ของเราเนี่ยก็จะยังเขียวสดใสสดชื่นอยู่เลยนะคะ แต่ตอนนี้น้ำทั้งหลายตรงนี้ก็ได้กลายเป็นน้ำเน่าเสียไปแล้วเรียบร้อยนะคะ แต่ว่าการไหลของน้ำของเราก็เนี่ยยังจะมีการ ระบายออกอยู่เรื่อยๆทางด้านวิภาวดีรังสิตนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วข้างนอกนะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านพหลโยธิน วิภาวดีรังสิตหรือว่าทางด้านถนนงามวงวานนะคะ น้ำก็ได้แห้งไปค่อนข้างเยอะจนกระทั่ง รถเมล์นะคะ รถโดยสารต่างๆ ก็สามารถสัญจรผ่านไปมาได้แล้วนะคะ แต่ว่าอย่างที่เราเห็นในหน้ากองกิจการนิสิตของเราตรงนี้เนี่ยจะมีระดับน้ำที่ไม่สูงมากเท่าไหร่นะคะ ข้างหน้าก็อยู่ที่ประมาณเหนือตาตุ่มขึ้นมาเล็กน้อย แต่บริเวณทางออกหรือบางจุด เช่น บริเวณหน้าประตู 3นะคะของเรานะคะ ตรงสหกรณ์เนี่ยนะคะ น้ำยังลึกอยู่ถึงประมาณ หัวเข่านะคะ หรือเหนือหัวเข่าด้วยซ้ำนะคะ ทางหอพักหญิงก็เช่นเดียวกันทางด้านหลังดอยคำนะคะ ก็ยังมีน้ำสูงเช่นเดียวกัน แต่ของเราในพื้นที่ของเราสูงขึ้นนิดนึงก็เลยน้ำก็เลยไม่สูงมาก แต่เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูข้างในกองกิจการนิสิตกันนะคะว่าระดับน้ำเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ เดิมสูงสุดเท่าไหร่ แล้วก็ปัจจุบันนี้ระดับน้ำอยู่ที่ระดับเท่าไหร่ แล้วก็สภาพความเสียหายข้างในเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เราลองมาติดตามดูกันนะคะ
ไม่ชอบไหม
ก็ต้องค่อยๆระวังนะคะ เพราะว่ามันลื่นจริงๆ เมื่อเช้านี้ก็มีรถนะคะ สัญจรผ่านไปมาไม่ว่าจะเป็นจักรยาน มอเตอร์ไซค์นะคะ ก็ต้องขับกันด้วยความระมัดระวังนะคะอาจมีฉลับลื่นบ้างนะคะ แต่ตอนนี้ เรือนะคะที่เราเคยใช้สัญจรเป็นปกตินะคะ ก็ใช้การไม่ค่อยได้แล้ว อาจารย์ปัญญาก็จะออกแบบรถออกแบบเรือกึ่งเรือกึ่งรถมานะคะ เป็นแบบเรือมีล้อนะคะ วิ่งผ่านเราก็จะเห็นกันอยู่บ้างนะคะ
ภาพความเสียหาย
ทีนี้สิ่งที่น่ากลัวอีกอย่างหนึ่งที่ดิฉันอยากจะนำเสนอมาก มันน่ากลัวมากจริง ๆ ค่ะ ลองซูมนะคะ ขอให้ กล้องลองซูมมาดูนิดนึง เจ้าสิ่งนี้นะคะโอ้ย <laughs> ก็คือแมลงที่เป็นยุงตัวอ่อนนะคะ ยุงตัวอ่อนตัวเล็ก ๆ เหล่านี้แหละ เป็นเขาเรียกว่าเป็นอุปสรรคต่อการใช้ชีวิตของเรายามค่ำคืนเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ ไม่ว่าเราจะนอน หรือว่าเราจะออกมาเข้าห้องน้ำอาบน้ำก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ มันจะคอย มา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะบินรอบตัวเราฉวัดเฉวียนเต็มไปหมดเลย ซึ่งดิฉันเห็นแล้วแบบขนลุกมากๆเลยนะคะ อันนี้เป็นแค่ส่วนน้อยเพราะตอนกลางคืนเนี่ย บนพื้นน้ำเนี่ยก็จะเต็มไปด้วยเจ้ายุงแมลงพวกนี้นะคะ แต่ว่าเขาก็แพร่พันธุ์ขยายพันธุ์ของเขาได้อย่างดีเลย เพราะว่ายิ่งน้ำน้อยน้ำเน่าเขาก็ยิ่งชอบนะคะ ก็ยิ่งแพร่พันธุ์กันได้
ขยะ ขยะ
เยอะเลยนะคะ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ตามมา ค่อนข้างมากเลยก็จะเป็น ทางด้านนู้นนะคะ ที่ใต้ป้ายนะคะ จะเป็นขยะนะคะจำนวนมากเลย ขยะเหล่านี้เนี่ยลอยน้ำมาค่ะลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องตุ๊บป่องมาเรื่อยๆนะคะ มาจากที่ไหนแห่งไหนก็ไม่รู้จังหวัดอยุธยานครสวรรค์หรือเปล่าดิฉันไม่ทราบคือมาไกลมาก แล้วก็มาติดกับบริเวณต้นชาดัดของเราอะนะคะ เยอะแยะเลย แล้วก็จะอาจจะมีขยะส่วนหนึ่งที่อยู่ในกองกิจการนิสิตด้วยก็มีเหมือนกันนะคะ เพราะว่าน้ำพอเข้าไปท่วมแล้วสิ่งของต่างๆ มันก็เสียหายหมดกระดาษหรือว่าโต๊ะต่างๆของเรานะคะก็
คราบน้ำ
ถูกน้ำเนี่ย
ที่ขอบปูน
ค่ะ เข้าไปแบบว่า <laughs> ทำให้เสียหายหมดเลยนะคะ
ระดับน้ำขอบปูน ระดับน้ำตรงหน้าต่าง
ทีนี้เราลองมาดูนะคะ ระดับน้ำที่ข้างนอกตรงนี้นะคะ จะเห็นได้ว่า สูง เกือบจะถึงบริเวณที่เป็นหน้าต่างของเราเลยนะคะ ถ้าอีกนิดนึงเนี่ยจะขึ้นมาโดนหน้าต่างแล้วก็เข้าด้านหน้าได้เหมือนกันนะคะ แต่ตอนนี้นี่อยู่ประมาณใต้นะคะ ใต้ตรง
บัว
ปูนตรงนี้ที่เป็นขอบตรงนี้นะคะ ทีนี้เราจะไปดูว่าระดับน้ำเนี่ยมันสูงสักเท่าไหร่นะคะ ก็จากที่กรมอุทกศาสตร์นะคะ ได้มาติดตั้งแผงวัดระดับน้ำไว้นะคะ ที่ด้านในกองกิจการนิสิตตรงนี้นะคะ คือจะสังเกตได้ว่าระดับน้ำข้างในเนี่ยจะสูงกว่าข้างนอกเล็กน้อยนะคะ บริเวณด้านล่างนะคะจะสูงแล้วก็ตรงนี้จะเป็นภาพความเสียหายต่างๆนะคะ ที่เกิดขึ้นส่วนใดที่เป็นไม้อัดอะไรอย่างเงี้ยก็จะโก่งจะผุไปหมดเลยพองบวมน้ำนะคะ ก็เราก็คงจะต้องมาซ่อมแซมส่วนที่มันพังไป ส่วนไหนที่มันไม่พังเราก็ขัด นะคะทำความสะอาดให้มันกลับคืนสู่สภาพเดิมให้ได้มากที่สุดนะคะ โต๊ะที่ยามตรงนี้นะคะจะเห็นได้ว่าจริงๆแล้วท่วมมิดนะคะที่ดิฉันยืนอยู่ปัจจุบันนี้ดูเหมือนเล็กน้อยแต่จริงๆแล้วท่วมเหนือโต๊ะของพี่รปภ.ตรงนี้เลยนะคะทีนี้ดิฉัน ขออนุญาตนะคะพามาดูตรงที่วัดระดับน้ำนิดนึงนะคะว่าที่จุดนะสูงสุดเลยที่น้ำเข้ามายึดพื้นที่ของกองกิจการนิสิตนั้นจะอยู่ที่ระดับ 78 นะคะ 78 เซนติเมตรนะคะณบริเวณนี้นะคะแต่ณวันนี้นะคะ ระดับน้ำได้อยู่ที่ประมาณ 19 นะคะ 19 เซนติเมตรเท่านั้นนะคะ ก็ถือว่าเป็นการระบายน้ำออกได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะถึงแม้ว่าจะมีน้ำบางส่วนนะคะจากทางด้านโรงสูบน้ำที่ไหลเข้ามานะคะก็เราก็ยังสามารถที่จะระบายออกไปได้ค่อนข้างดีนะคะ ลองไปดูทางด้าน ฝั่งอันนี้จะเป็นศูนย์ประสานงานนะคะโครงการบัณฑิตยุคใหม่นะคะ
มีพ่อหอยเต็ม
ก็จะเห็นคราบต่างๆนะคะที่เกาะอยู่มีหอยเชอรี่ใช่ไหมคะน้องไม้
ใช่ไม่กลัวมาก
มีไข่หอยเชอรี่
หอย
นะแพร่ขยายพันธุ์แล้วก็จะมีพวกหอยขมหอยอะไรเกาะอยู่
ไม่เหยียบหลายตัวแล้ว
เต็มด้วย นะคะ เรามาดูฝั่งด้านนี้ ฝั่งบันไดขึ้นนะคะทางทิศตะวันตกนะคะ แล้วก็ห้องน้ำชายนะคะก็จะเห็นภาพความเสียหายที่ คุณน้ำเขาทิ้งไว้ให้เราดูต่างหน้านะคะยามที่เขาจากเราไปแล้วเราจะได้มีไว้ดูให้เห็นเมื่อคิดถึงเขานะคะ ภาพเหล่านี้เนี่ยจะสังเกตได้ว่า ถ้าบันไดกองกิจการนิสิตตรงนี้มี4ขั้น คุณน้ำได้มาถึงบริเวณขั้นที่3เกือบถึง4เลยนะคะเป็นคราบที่แบบยึด พื้นที่ของเราไป3ขั้นด้วยกันเต็มๆเกือบถึงขั้นที่4ตอนแรกก็ได้อธิบายไปให้บางคนชาวพี่น้องกองกิจการนิสิตที่โทรเข้ามาถามก็เอ๊ะกองน้ำท่วมถึงไหนแล้วก็ดิฉันก็อธิบายไปว่าขึ้นบันไดขั้นที่1มาแล้วค่ะขั้นที่2ขั้นที่3แต่บางท่านนึกไม่ออกว่า1 2 3เนี่ยมันสูงขนาดไหนจนกระทั่งได้มาเห็นด้วยตาตัวเองว่าโอ้ยจริงๆแล้วบันไดขั้นที่3เกือบ4มันสูงนะไม่ใช่น้อยๆเลยนะคะที่คุณน้ำได้มาอยู่กับเรานะคะ ค่ะเดี๋ยวเราลองไปดูทางด้านฝั่งนู้นแล้วเราลองไปสำรวจความเสียหายในห้องทำงานนะคะกันดีกว่าว่ามีอะไรเสียหายกันบ้างนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ
น้ำเน่าน้ำเน่ามาก
จะเห็นได้ว่าน้ำข้างหน้าเนี่ยก็จะเน่า ดำจะสีเนี่ยค่อนข้างที่จะดำมากกว่าสีน้ำที่อยู่ข้างนอกนะคะเพราะว่าน้ำในบริเวณนี้จะไม่ค่อยได้ไหลไปทางอื่นจะเป็นน้ำที่ขังอยู่ข้างในตัวอาคารนะคะ ก็จะมีสีแล้วก็มีกลิ่นด้วย มีสีมีกลิ่นนะคะ ที่ค่อนข้างรุนแรง อันนี้ก็อีกหนึ่งความเสียหายของเราที่เห็นได้ชัดเจนก็คือบริเวณบอร์ดนะคะป้ายนิเทศหน้าห้องหอพัก ฝ่ายบริการของเราที่เป็นบอร์ดชานอ้อยตรงนี้ก็โดนน้ำก็หลุดลุ่ยนะคะ หลุดลุ่ยไปเลย <laughs> ยุ่ยไปเลย ตรงนี้ก็คงต้องซ่อมแซมกันนะคะ ก็ อันนี้เป็นจุดแรกที่เห็นชัดเจนเลยนะคะ ภาพต่างๆที่เกิดขึ้น ดูแล้วก็สลดใจเล็กน้อยนะคะว่า มันเสียหายเยอะอะค่ะ กับการมาเยี่ยมเยียนของน้ำในครั้งนี้ ตรงนี้ก็จะเห็นว่ามีขยะมีอะไรลอยออกมาด้วยนะคะ ขยะของพวกเราเนี่ยแหละ <laughs> ที่เราเก็บสะสมกันเอาไว้ แล้วก็อาจจะมีที่อื่นลอยมาสมทบด้วยนะคะ
เดี๋ยวเก็บไว้ช็อตหนึ่งก่อนนะเดี๋ยวค่อยไปต่อข้างนู้น